กรณีอื่นเนี่ยไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปหาทำนะฮะเพราะเราทำในเชิงธุรกิจ ควรจะทำให้อิ่มออก เพราะอะไรหนึ่งปริมาณสองคุณภาพมันอยู่ที่ใครที่อิ่มและสมบูรณ์ลูกจะสมบูรณ์ตาม อันนี้เป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตเอาอย่างนี้เลย นะครับ คือสองโจทย์ผมให้ตัดออกโจทย์หนึ่งจะได้ง่ายขึ้นเรื่อยๆ
ใช่แล้วก็ถ้าอิ่มออกเนี่ยข้อดีของมันคือระยะกักส่งไม่ต้องนานมาก
ใช่
ดอกเดินง่ายกว่า นะครับ ผมยกตัวอย่างปีที่แล้วคนตะวันออกแล้วกันพี่แม็ก
ครับ
มันจะมีอยู่3พื้นที่ของตะวันออกที่ดอกแม่งมาก่อนทุกปี1อ่าวช่อ2ช้างข้าม3คลองปูน ปีที่ผ่านมานะพี่นะ ดอกที่แรกไม่ได้เพราะฝนนั้นตก3วัน นะครับ แล้ว3พื้นที่นี้จะมีพื้นฐานเข้าใจว่าเคยสะสมมาเท่านี้5ครั้งกูก็จะ5ครั้ง เพราะฉะนั้นในพื้นที่อ่าวช่อคลองปูนแล้วก็ช้างข้ามปีที่แล้วเนี่ยมันจึงมีหลายสวนที่ได้ดอกแค่ 30% ผลผลิตเหลืออยู่แค่
ครับ
30% หนึ่งในนั้นที่เขาโทรมาปรึกษา ผมไม่เห็นชื่อพี่กอแล้วกัน ก็โทรปรึกษาสุดท้ายนะตัดผลผลิตเหลือแค่ 30% เขาบอกว่า พี่เคยสะสมเท่านี้น้องอ้าย พี่ก็คิดว่ามันพอ ไม่พอ นะครับ อีกเคสหนึ่งคืออะไรรู้ไหมพี่ ปีที่ผ่านมา เป็นปีที่ร้อนและแล้ง อย่างที่ผมบอกว่าใบไม้ใบมันตกเร็ว แล้วต้นไม้เนี่ยมันสูญเสียพลังงานกับการอยู่อาศัยอยู่เฉยๆก็เสียพลังงานเยอะ เพราะฉะนั้นใครที่มีค่านิยมประเภทที่ว่า กูเคยสะสม5ครั้ง แล้วดอกกูก็จะสะสมแค่นี้พอ ท่านใช้ได้ในกรณีที่อากาศ ปกติ ความชื้นเหมาะสมอากาศไม่เครียด แต่ถ้าปีไหนอากาศท่านสวิงเครียด ผมบอกเลยครับต้นไม้มันจะสูญเสียพลังงานไปกับการอยู่อาศัยไอ้ที่สะสมในท้องกิ่ง ไม่เยอะจริง
ใช่
ผมกำลังจะบอกว่าอะไรรู้ไหมผมยกตัวอย่างเลย บางคนปีที่แล้วมีทั้งเชื่อผมกับไม่เชื่อผมนะ เขาเคยสะสม5รอบผมบอกพ่อขอได้ไหมสะสมจนกว่าดอกจะพอต้นผมใช้ว่าสะสมจนกว่าดอกจะพอต้น เขาสะสมเพิ่มอีก3รอบ ดอกเขามา 8-90 อีกคนหนึ่งดอกมาแค่ 40% 50% คำถามคือไอ้ดอกที่ต่างกัน 30% เนี่ย ท่านคิดว่ามันมีค่ามากกว่าไอ้การสะสมเพิ่ม3รอบไหม
เทียบ
สมมติเป็นชุดของเขาแก้วตีไป 1,500 เลย3รอบ 4,500 กับอีก 30% ของดอกที่เพิ่มขึ้นน่ะ ท่านว่ามันมากมันคุ้มไหม ผมบอกเลยนะครับ มันต่างกันมากนะ เจ๊หมิว ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะเจ๊หมิวน้องแป้ง ไอ้แป้งสระผมปีแล้วเท่าไหร่10 กว่ารอบ แป้งดอกมาดอก 100% ปีแล้วคนตอนออกปีที่แล้วผมผลิตตอนออก 66/67 ได้ 740,000 ปีที่ผ่านมาผลผลิตเหลือ 500,000 ทั้งนั้นที่พื้นที่ปลูกเพิ่มขึ้นอีก 20-30% คนตอนออกไม่ได้ดอกกันเยอะนะครับ ทำทุเรียน 24 เดือนเยอะ และปีที่ผ่านมามันบ่งบอกได้ชัดว่า สาย ลุย สายสะสมสายอิ่มออกได้เปรียบ ในปีที่อากาศไม่ดี แต่อย่างที่บอกถ้าพื้นเราไม่เท่ากันไอ้วิธีนี้ชัวร์กว่าพี่แม็ก สายอิ่มออกชัวร์กว่าแล้วผมการันตีนะครับมันคุ้ม5 ครั้งกับ8 ครั้งอ่ะ5 ครั้งหรือ10 ครั้งเนี่ย ไอ้5 ครั้งที่เพิ่มขึ้นมา มูลค่ามันอ่ะ มันเพิ่มเท่าไหร่เองอ่ะ อาจจะ10,000 เดียวอ่ะ 10,000 ทุเรียนกี่ลูกครับ
ลงทุเรียนเพิ่มอีกหมื่นคุณมีกำไร10 เท่าเชื่อผม ลงหมื่นได้อีกแสนหนึ่งนะครับจากที่เราไม่ลงหมื่นเนี่ยเราได้แสนเอาอย่างนี้นะฮะแต่ลงอีกหมื่นหนึ่งเราได้เป็นล้านหนึ่ง
ครับ
ครับแต่เขาบอกว่าต้นทุนไม่เพิ่มอีกหมื่นหนึ่ง save ต้นทุนดีกว่าแทนที่เราจะได้ผลผลิตตอบแทนมากที่สุด
ก่อนที่เราจะมีผลผลิตขายท่านต้องมีดอกให้ออกก่อน ถ้าดอกไม่ออก ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ใช่เขาบอกมาเริ่มทีละก้าวนับหนึ่งที่ดอกก่อน
ใช่ เพราะว่าสุดท้ายมันต่างกันแค่ว่าฉีดเพิ่มอีก3 รอบ5 รอบกับไม่ฉีด
ครับ
ซึ่งไอ้มูลค่าที่ฉีดเนี่ยผมตีไปยังไงก็ไม่เกินหมื่น
ไม่เกิน
ถ้าดอกคุณออกมา50กับดอกออกมา 70-80 อ่ะ ไอ้ 20-30% ของดอกนั้นอ่ะ มันเทียบกันไม่ได้หรอก
ครับ
กับเงินที่ลงทุนคือมันเยอะกว่าเยอะนะ
ใช่
ผมก็เลยคิดว่าแนวทางนี้มันเป็นแนวทางที่ผมใช้คำว่าชัวร์สำหรับพื้นฐานของทุกท่าน แต่ถ้าใครเก่งแล้วประเมินต้นไม้ออกอาหารเหลือท้องกิ่ง ผมไม่ว่านะ ถ้าท่านประเมินออก แต่ถ้าไม่ออก แนวทางที่เราจะบอกโคตรชัวร์
ครับ
โคตรชัวร์นะครับได้ดอกชัวร์ถึงได้ดอกมาแล้วปีนี้อ่ะช่วงได้ดอกมาแล้ว ดอกบานหันแย้ปีนี้ไม่เจอฝนก็เจอหนาว แต่เดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องเจอฝนเจอหนาวเจอแล้ง เจอฝนเจอหนาวเจอแล้ง มันจะมีวิธีจัดการยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ